ชาอานาเบิลตัวแจกฟรีในซีรีส์ Mobile Suit Gundam G Quak ดียังไงกันบ้างนะครับผมถ้าหากอยากจะรู้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม SD Gundam G Generation Eternal กันด้วยนะครับ ยู จี Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม ยู จี Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level ไฟว์ Channel กันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level ไฟว์ Channel กับเกม SD Gundam G Generation Eternal กันอีกเช่นเคยนะครับโดยหลักๆวันนี้เนี่ยก็มีหนึ่งประเด็นนะครับผมที่หลายคนเนี่ยก็พูดถึงกันอยู่นะครับนั่นก็คือตัวละครตัวใหม่ที่แจกเข้ามานะครับผมนั่นก็คือตัวของชาอานาเบิลในซีรีส์ของ Mobile Suit Gundam G Quak นะครับผมเป็นตัวที่แจกนะครับผมฉลองครบรอบตัวแอนิเมชันนะฮะมาตอนที่ ห้า กันแล้วนะครับผมโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็ยังสงสัยว่าตัวละครตัวมันเนี่ยใช้งานยังไงกันบ้างนะครับผมและตัวมันเนี่ยมีศักยภาพยังไงกันบ้างเมื่อเปรียบเทียบกับตัวละครอื่นที่มีความสามารถในการแทงได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับหลักๆเลยเนี่ยนะครับผมชาอานาเบิลในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมและเป็นตัวละครสายแท้งนะครับหรือว่าคนขับสายแท้งนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าตัวละครตัวนี้ค่า status โดยรวมแล้วก็ skill ต่างๆดูดีไหมนะครับผมเดี๋ยวต้องเข้าไปดูใน detail ตัวละครก่อนนะฮะแล้วก็ปรับให้ตัวละครเนี่ยเป็น level max หรือว่าอัปเกรดสูงสุดนั่นเองนะครับหลักๆเลยเนี่ยถ้าพูดตามตรงว่าในเรื่องของโจมตีและป้องกันเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับคนขับคนอื่นที่อยู่ในสายเดียวกันนะครับหรือว่าสายตัวของสายแทงนั่นแหละนะครับผมอย่างเช่นตัวละครตัว ยู อาร์ ต่างๆนะครับที่เรามีนำมาใช้การกันไม่ว่าจะเป็นอามูโรเองนะครับผมหรือว่า ตัวของอัสลันหรือเปล่านะครับที่เป็นคนขับของจัสติสนั่นแหละนะครับจำชื่อไม่ค่อยได้เนาะอ่ะส่วนในค่าอื่นๆนะครับ Awaken ก็ยังถือว่าน้อยอยู่ Defense เนี่ยก็ยังถือว่าน้อยอยู่ในตัวของคนขับคนอื่นนะครับแล้วก็ตัวของ Reaction เนี่ยก็ยังถือว่าน้อยอยู่เช่นกันนะครับในแง่ของตัวละครตัวคนขับคนอื่นนะครับแต่ในเรื่องของ skill ตัวละครล่ะมีอะไรบ้างนะฮะ skill ตัวละครนะครับผมจะมีสอง skill ด้วยกันนะครับโดย skill แรกเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับผมอีกจำนวนหนึ่งช่องนะครับกับอีก skill หนึ่ง Force Guard นะครับจะทำให้ damage ที่ตัวเองได้รับลดลงนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับถือว่าเป็น skill ที่คนขับสายแท้งทั้งหลายเนี่ยควรจะมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้ก็คือตรงส่วนที่หนึ่งนะครับ skill ตัวละครถัดมาก็จะเป็น ability นะครับผมหรือว่า passive ของตัวคนขับเพิ่มเติมนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่นะครับเนื่องจากว่าตัวของ support defense เนี่ยเขามีถึง สอง อันด้วยกันนะครับแต่ยังมีข้อแม้อยู่นะครับผมอันนี้เนี่ยก็ต้องมาฟังกันว่าข้อแม้ของเขาคืออะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับ Support Defense Level สาม นะครับจะทำให้ช่วยรับการโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมได้จำนวน หนึ่ง ครั้งนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นประเภท Durability Type นะครับหรือว่าขับหุ่นที่เป็นสายแท้งนะครับผมหรือว่าโล่สีฟ้าตัวไหนก็ได้นะครับผมที่อยู่ใน ไอ ดี เรานะฮะก็คือจะมีผลทั้งหมดเลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยถือว่าใช้ได้ทุกตัวที่เป็นสายแท้งเลยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราทำตามครบเงื่อนไขนะครับก็คือขับหุ่นสายแท้งเนี่ยมันจะทำให้การ Support Defense ของเราเนี่ยจะมีการเพิ่ม Defense เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยค่อนข้างอึดขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งนะครับต่อมาอันที่สองนะครับตัวของ skill Passive New Type Level สามนะฮะจะทำให้ตัวของค่า Awaken เนี่ยหรือว่าค่า Reaction เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือยิง skill ที่มันเป็น debuff ต่างๆนะครับผมหรือว่า skill พิเศษนั่นแหละกับตัวของ Reaction ก็คือค่าหลบหลีกนะครับผมที่มันจะทำความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วก็หลบหลีกได้เพิ่มขึ้นนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับส่วนสุดท้ายเนี่ยที่หลายๆคนเนี่ยถามกันถึงเยอะมากเลยนะครับนั่นก็คือการที่เราเนี่ยจะได้ Support Defense เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยมันต้องเล่นควบคู่กันกับตัวละครที่อยู่ใน tag นั้นหรือซีรีส์นั้นๆด้วยนะครับผมโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจำกัดไว้ว่าหุ่นที่เราจะต้องขับหรือว่า tag ที่เราจะต้องขึ้นเนี่ยจะต้องเป็นตัวของกันดั้มนะครับผม tag กันดั้มเลยก็คือ tag แรกนะฮะกับอันที่สองนะครับผม Mobile Suit Gundam G Quak นั่นเองนะครับซึ่งหุ่นในตัวของ Mobile Suit Gundam G Quak เนี่ยจะมีเพียงแค่สามตัวเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการขับหุ่นตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยใช้ตัวของกันดั้มปกติได้ไหมนะครับผมเพราะว่าอยู่ใน type ของ Mobile Suit Gundam อย่างตัวของ Justice อะไรพวกนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือไม่ได้นะครับเพราะว่า ตัวของ tag เนี่ยเขากำกับไว้เลยว่าเป็นกันดั้มและนะครับผมไม่ใช่กันดั้มหรือนะฮะถ้าเป็นตัวของกันดั้มแล้วก็หรือตัวของ Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX เนี่ยจะสามารถขับหุ่นในซีรีส์กันดั้มอื่นได้ แต่อันนี้เนี่ยมันกำกับไว้เลยว่าต้องเป็นสอง tag เท่านั้นนะครับซึ่งตัวของ Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX ที่มันเป็นตัวใหม่นะครับผมตัวนี้เนี่ยมันเป็น tag ทั้งหมดสอง tag ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะขับหุ่นเนี่ยก็ต้องขับเจ้าตัวนี้นะครับโดยเจ้าหุ่น G ควักตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะหามาใช้งานนะครับผมจะหาใช้งานได้จากที่ไหนอย่างไรกันบ้าง ปัจจุบันเนี่ยที่หาได้ก็จะมีอยู่ สอง ที่ด้วยกันนะครับหนึ่งเลยก็คือตู้กาชานะครับที่เป็นตู้กาชาใหม่ที่ Strike Freedom อยู่กับ สอง ตู้กาชาอีกเช่นกันนะครับผมที่เป็นตู้กาชาแบบปกตินั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่มีหุ่นตัวนี้อยู่ใน ไอ ดี นะครับผมก็เลยไม่สามารถเอามาให้ดูได้นะครับซึ่งถ้าหากว่าเอาตัวของชาอานาเบิลเนี่ยขับตัวของหุ่น G ฟักสาย defense ตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้การรับ damage แทนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น หนึ่ง ครั้งนะครับผมก็จะกลายเป็น สอง ครั้งละ อันนี้แหละที่จะเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็คงเอาไป test กันแล้วว่าไอตัวละครตัวนี้เนี่ยคือมันไปใช้งานกับหุ่นตัวอื่นที่เป็นซีรีส์กันดั้มแล้วเนี่ยการรับการโจมตีเนี่ยก็ยังคงรับได้แค่ครั้งเดียวถึงแม้ว่าจะอัพตัวละครเลเวลสี่สิบห้าแล้วนะครับซึ่ง ไอ ดี หลักเนี่ยผมก็ไป test เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะมันก็ใช้งานไม่ได้จริงๆนั่นแหละนะครับผมซึ่งการใช้งานเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจงไปหน่อยนะครับผมถ้าหากว่าเราจะเล่นตัวละครตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับตัวของคนขับคนอื่นนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่มีอยู่ใน ไอ ดี นะครับอย่างตัวของคนขับของบาบาทอสนะครับผมอ่ะคนขับของบาบาทอสเนี่ยที่จะมีความสามารถที่ป้องกันได้สองตัวเหมือนกันนะครับผมอันนี้มีไหมในตู้นี้ตู้นี้ไม่มีเหมือนกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวต้องดูในเซตตัวของหุ่นอื่นๆเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมอ่ะนี่เลยนะฮะอย่างคนขับบาบาทอสอย่างมิคาซุกิเนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยหยิบมาเล่นนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยเนี่ยความสามารถในการโจมตีของหุ่นก็จะเป็นสายระยะใกล้หมดเลยนะครับค่า Awake เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน แต่ว่าในส่วนของค่า Defense แล้วก็ค่า Reduction เนี่ยตัวคนขับตัวนี้จะค่อนข้างดีกว่ามากๆนะครับแถม skill ต่างๆเนี่ยก็เอื้ออำนวยในการแทงเนี่ยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นการลด damage ที่เป็นระดับสี่นะครับได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับตัวของการเพิ่มเลือดนะครับผมให้กับตัวเองได้ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ตัวของคนขับหุ่นบาบาทอสเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่า แถมในเรื่องของการป้องกันเองเนี่ยก็จะมีป้องกันถึง สอง ครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็การจำกัดหุ่นเนี่ยก็ไม่ได้จำกัดมากเกินไปนะครับเพราะว่าจำกัดแค่ซีรีส์เดียวอย่างเทกดันนะครับผมก็คือหุ่นตัวนี้แหละที่อยู่ในซีรีส์ทั้งหมดรวมถึงบาบาทอสด้วยนะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะนำไปเล่นได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากกว่าด้วยเช่นกันนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวของคนขับอย่างมิคาซุกิเนี่ยจะค่อนข้างทำได้ดีกว่าอยู่ประมาณนึงเลยนะครับรวมกับหุ่นบาบาทอสของเขาด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวละครเนี่ยมันอาจจะเป็นระดับ ยู อาร์ นะครับถ้าหากว่าเป็น ยู อาร์ ที่แบบเป็นปกติเลยนะครับผมไม่ได้ขึ้นสามดาวเนี่ย stat หุ่นมันก็อาจจะน้อยกว่านะครับผมเออมันก็อาจจะน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่มันเป็น stat หุ่นนะครับผมอ่ะที่มันเป็นไม่ใช่สามดาวนะครับตัวของ stat ใกล้เคียงกันอยู่ประมาณนึงอ่าตัวของบาบาทอสเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่านะครับตรงนี้เองเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ใช้งานกันได้นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างตัวของเจ้าหุ่นซีควักสาย defense นั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มันหาจากกาชาเพิ่มเติมด้วย ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำเฟืองทองเอาไว้นะฮะในการมาปลดสามดาวเนี่ยจะค่อนข้างอยู่นอกจากว่าหลังจากนี้เนี่ยตัวเกมเขาอาจจะมีการแจกหุ่นตัวนั้นเพิ่มเติม ที่เราเนี่ยจะเอามาทำดาวได้เพิ่มเติมด้วยนะครับถึงจะใช้งานแล้วค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวของคนขับนะครับอย่างตัวของชาอานาโบเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่จะมาเล่นตอนนี้นะครับหรือถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับตัวละครตัวอื่นนะครับผมที่เป็นคนขับสายป้องกันเหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของการ support defense เนี่ยอาจจะไม่ได้ครอบคลุมนะครับผมอย่างตัวนี้เลยนะครับชาต้านะครับผมอาชาต้าดูตัว stat ของชาต้าก่อนละกันนะครับยังไงเนี่ยเขาก็กันได้แค่ครั้งเดียวอยู่แล้วเหมือนกันเนาะถ้าหากว่าขับหุ่นสายป้องกันนะฮะเอากดผิดเลยนะครับผม ชาต้าเองเนี่ยก็ถือว่าในเรื่องของค่า status ต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกับชามากนะครับยกเว้นค่า Awakening ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ได้ขับหุ่นที่มันต้องใช้ค่า Awake เยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับผมแต่ในเรื่องของ Defense เนี่ยตัวละครตัวนี้ทำได้ค่อนข้างที่จะดีกว่ามากๆด้วย ถึงแม้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่มีความสามารถในเรื่องของการลด damage ที่ได้รับลดลง แต่ก็ยังคงมีฮิวเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเองอย่างฉุกเฉินนะครับผมก็สามารถแทงให้เพื่อนได้ประมาณหนึ่งนะครับความสามารถอื่นๆเองเนี่ยก็ยังเพิ่ม defense ให้กับตัวเองด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็เลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างอึดขึ้นมาประมาณหนึ่งเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยยังคงดีกว่าด้วยซ้ำนะครับหรือถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับตัวละครตัวอื่นบ้างก็ได้ละกันนะครับผมอย่างตัวของโลนะฮะอ่ะตัวละครตัวนี้เลยนะฮะที่มาในตัวของ Event Seed นะครับผมอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับสำหรับตัวละครเนาะ stat ตอนเต็มละเลเวลหนึ่งร้อยนะครับผมจะเห็นได้ว่า stat ตอนเต็มเนี่ยก็มี defense อยู่ ห้าร้อยแปดสิบ เหมือนกันนะฮะถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่แต่โอเคนะฮะการโจมตีระยะไกลอาจจะไม่ดี Awake ก็ไม่ดีนะครับผมแต่ว่า melee เนี่ยก็คือตีแรงกว่าประมาณนึงนะครับแล้วก็ค่า React เนี่ยก็อาจจะใกล้เคียงกันนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะมี skill ที่ลด damage ที่ได้รับลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เคลื่อนไหวได้อีกหนึ่งช่องนะครับผมกับความสามารถอื่นๆนะครับที่เขาเนี่ยจะลด damage ลดลงกับเพิ่ม defense เพิ่มเติมเนี่ยก็ทำให้ตัวละครตัวนี้ก็ดูจะน่าหยิบมาใช้มากกว่านะครับถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับชาที่ยังไม่มีหุ่นตัวของกันดั้ม G ควักที่เป็นสายแทงนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็ลองไปตัดสินใจกันดูละกันนะครับผมสำหรับตัวของชาอานาเบิลว่าเราจะอัพขึ้นมาเล่นดีหรือว่าไม่ดีนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเปรียบเทียบให้ดูทั้งตัวของ ยู อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ กันแล้วนะครับผม ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม SD Gundam G Generation Eternal กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน